น้องเจลวันนี้
อืม
ต้องให้คุณอ้วนสอนแล้วนะ คุณครูอ้วนเนี่ยเขาอาจจะแอบดุนิดนึงเพราะหนูเป็นเหลือคนสุดท้ายแล้วไม่รู้จะดุใครแล้ว แต่พี่เป็นกำลังใจให้หนูไม่เป็นไรให้เขาสอนทักษะเผื่อว่าพี่เห็นทักษะของน้องเจลดีนะเผื่อเขาอยากจะเป็นนักกีฬา
ก็ดีก็ดีแต่เรายังไงก็ต้อง เรียนสำคัญกว่า
ค่ะ
เรียนก่อน
แล้วก็ออกกำลังกายให้ร่างกายแข็งแรงด้วยอ่ะพร้อมนะ
แล้วค่อยไปออกกำลังกายบ้างครับ
พร้อมค่ะ
ลุยเลยค่ะ
ทำอย่างนี้นะ
โอ้โหลงทุกลูกเลยอ่ะ
ไปมาอย่างนี้แล้วก็โดดขึ้นไปโดดขึ้นไปอย่างนี้ยิง เล็งที่แป้นมันมุมแป้นไหม อ่าไปก่อนอีกที อ่า
โอเค
งี้ยิงตรงกลางนี่ก็ได้ โอเค
อ่าโอเคใช้ได้
ได้อ่ะลงสองลูกติดแล้วพอเลย อ่า ลูก
กี่ลูกติดนะ
สองลูกพอ
โอ้เอาเป็นว่า
เอา
ให้ครั้งเดียวถ้าเกิดครั้งนี้ปุ๊บ
ลูกเดียวเลยแล้วกัน
ผ่านก็คือผ่านเลย
ลูกเดียวเลยดีกว่า
เอาเป็นว่าวันนี้แค่น้องเจลลูกเดียวเดี๋ยวสู้ไหม โอ้ย
<laughs>
เขายังสู้อ่ะ
น้องเขาแบบว่าสู้ค่ะ
เขายิ้มเขายิ้มฮอปไป
เอา เฮ้ยเฮ้ยโอเค
เฮ้ย
เย้ หลุดพ้น <laughs> ไม่ใช่
พละได้เกรดอะไรลูก น้องเขาได้เกรดสี่นะ
อืม
แล้วได้เกรดเฉลี่ยทั้งหมดเท่าไหร่ สี่จุดศูนย์ ได้ที่เท่าไหร่ ที่หนึ่งอ๋อ ยังไม่รู้เลย
วันนี้เก่งทุกเรื่องเลยนะเนี่ย
ใช่
อันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับสำหรับน้องๆ
อันนี้ได้ที่หนึ่งของห้องเหรอที่หนึ่งของห้องมีหลายคนไหมคะ ของฉันอ๋อ
ไม่ใช่ที่หนึ่งของห้องเขาเป็นที่หนึ่งของฉัน
อย่างเดียวด้วย นี่คุณอ้วนแสดงว่าคุณอ้วนมีสายตาเฉียบแหลมว่าน้องเขาเก่งทุกรอบด้านนะ
เฉียบแหลมครับ
ในเวลาเขาสอนไปอย่างเงี้ย
สิบปีเจอกันครับ
สิบปีพี่มาจีบกับลูกอย่าไปเอาแล้วลูก เจ้าชู้ไปแล้วตอนนั้นอ่ะอ๋อเหรอเหรอเอาวันนี้ต้องขอบคุณน้องเจลก่อนดีกว่า
เอ้ย ไม่ใช่ ฮะ
ที่มาร่วมสนุกกับเรานะคะก็อยากจะให้น้องเล่นกีฬาไปชวนชวนเพื่อนๆด้วยนะในโรงเรียนนี่แหละช่วยกันเล่นกีฬาแล้วก็จะได้มีร่างกายที่แข็งแรงสมองปลอดโปร่งสอบได้ที่หนึ่งเหมือนหนูอะไรเงี้ย นะคะวันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องเจลมากๆจ้าขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะเก่งมากเก่งมาก
อืม ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ให้ความอบอุ่นระหว่างครูและลูกศิษย์แล้วนะคะที่ฝ่าฟันอุปสรรคมาได้ก็ทำให้จุ๋ยนึกถึงกิจกรรมดีๆอีกหนึ่งกิจกรรมค่ะกับทริปผิวนุ่มหน้ากอดนะคะโดยแป้งเด็กแคร์รอยัลบีมิลนะคะวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ หนึ่ง มีนาคมนี้นะคะที่ Six Senses Highway สมุยนี่เองค่ะเพียงส่งรูปถ่ายนะคะเป็นรูปนะคะกอดที่สื่อถึงความสุขที่สุดของคุณมานะคะส่งเข้ามาพร้อมกับคำบรรยายนะคะที่อีเมล address นี้ค่ะ care happy trip นะคะ at hotmail dot com นะคะตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นี้เองค่ะสอบถามได้ที่เบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ ค่ะและยังมีอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะสำหรับน้องๆในวัยทีนแบบนี้ค่ะระดับมัธยมต้นนะคะกับกิจกรรมนะคะ Young Creative by Sony Season สอง ค่ะที่เปิดโอกาสให้น้องๆในระดับมัธยมต้นนะคะได้มามีส่วนร่วมนะคะในการดูเบื้องหลังในการถ่ายทำรายการนะคะซึ่งจะมีอุปกรณ์เทคนิคเทคโนโลยีเต็มไปหมดเลยนะคะจาก Sony ค่ะสามารถนะคะหาใบสมัครได้ ที่โซนี่สไตล์ทุกสาขาหรือว่าจะดาวน์โหลดมาจากเว็บไซต์นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท โซนี่ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะคะ พร้อมกับเขียนเรียงความมาว่ารายการทีวีในฝันที่ฉันอยากทำค่ะ ถ้าน้องๆท่านไหนนะคะ ที่อยากจะมาร่วมกิจกรรมนะคะ เพียงทำแค่นี้ก็สามารถร่วมกิจกรรมกับเราได้ แต่ว่าจะมีผู้โชคดีเพียง แปดสิบ คนเท่านั้นนะคะ ที่จะมาร่วมกิจกรรมนี้ส่งกันมาเยอะๆนะคะ แล้วก็เขียนกันมาแบบดีๆด้วยนะคะ เราจะได้เลือกนะคะ แล้วก็จะมีส่วนร่วมกับรายการของเราค่ะเอาเป็นว่าวันนี้ให้คุณอ้วนฝากผลงานอีกเล็กน้อยค่ะ
ครับก็ฝากละครเรื่องคู่กิ๊กพริกกับเกลือครับก็ on air ทุกวันอาทิตย์ตอน สิบเอ็ดโมงครึ่งครับ
อืมเอาว่าวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมา
ครับ
ได้กุหลาบมาเยอะไหมคะ
ไม่ค่อยนะครับ
ถามจริง
จน ผมโตแล้วผมก็ยังได้แปะสติ๊กเกอร์อยู่เลยครับรูปหัวใจอะไรอย่างเงี้ย
จริงเหรอ
อืมครับ
ไม่ได้ออกเดทเหรอไม่ได้ซื้อดอกกุหลาบให้ใครเหรอ
ไม่ได้ออกเลยครับ วันเลนไทน์ปีนี้ก็ต้องถ่ายละครครับไม่ได้ทำเลย
อ๋อ ดูต้องทำงานอ่ะงั้นจุ๋ยนะคะ มีของรางวัลให้ เป็นดอกกุหลาบจากสาวๆที่เขาชื่นชอบคุณอ้วนมากๆสาวๆอีกแล้วและน้องๆค่ะ
อืม สาวๆอีกแล้ว อืม ครับ
ก็ขอขอบคุณพี่อ้วนนะคะที่มาสอนบาสเกตบอลในวันนี้ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
หนูขอเป็นกำลังใจให้พี่อ้วนสู้ๆต่อไปนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ขอให้พี่อ้วนมีผลงานเยอะๆนะคะ
ขอบคุณครับ มาช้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 า
เราจะติดตามผลงานพี่อ้วนและก็ติ๊กเกอร์น่ารักมาก
ขอบคุณครับขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับ
หนูก็ขอบคุณพี่อ้วนมากๆนะคะที่ช่วยสอนหนูค่ะ ไม่แน่หนูอาจจะได้เป็นนักกีฬาบาสก็ได้ค่ะโอ้โห
โอเค ก็ขอให้เป็นอย่างนั้นครับ
ค่ะหนูก็ขอให้พี่อ้วนนะคะ มีความสุขมากๆนะคะกับวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาขอให้เจอแฟนในอนาคต
ครับ
เร็วๆค่ะ คนนั้นน่ะ
ฮะ
คนนั้นน่ะ
ไม่มี
อ๋อไม่มีเหรอ
โอเคได้ดอกไม้จากนางสาวแล้วครับโอเค
นางสาว ค่ะวันนี้นะคะลากันไปด้วยความสนุกและน่ารักของน้องๆนะคะ
อืม
แล้วก็คุณครูอ้วนนะคะ ที่สั่งเป็นโค้ชสอนบาสเกตบอล หวังว่าน้องๆทุกคนนะคะ จะรักกีฬากันทุกคนค่ะ วันนี้รายการกว่าจะเป็นดาวปาราซี่ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ พบกับจุ๋ยได้ทุกวันอาทิตย์เวลาบ่ายสองโมงค่ะวันนี้ สวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ มาเร็วมาเร็ว
เออ
ขอขอบคุณบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน แป้งแคร์รอยัลบีมิว
ถ่ายยังถ่ายยัง
ยัง ถ่าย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 เบื้องหลัง เดี๋ยวนะจะขอไปตั้งหลักกันนะ จะเข้าไปยังไง
เดินไป
โอ้ยอย่ามายุ่งเดี๋ยว
เฮ้ย
ปาปาลัสซี่